โอ้ย ตอนนี้มีกี่ทุ่มกี่ยามอ้าวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้พี่มิวก็เซ็งมากตอนนี้นะเวลาตอนนี้ก็เกือบ4 ทุ่มกว่าจะ5 ทุ่มละ ยุคนี้ดูสิแต่งตัวอยากไปเที่ยวอยากไปกินร้านอาหารฟังเพลงชิลๆสบายๆแต่ตอนเนี้ยมันไปไหนไม่ได้เลยอ่ะพี่มิวเซ็งนอนก็ไม่หลับเนี่ยชุดเนี้ยก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใส่จะ2 เดือนแล้วนะคะที่ไม่ได้ใส่ เอ๊ะ ทำอะไรดีนะ จะ5 ทุ่มแล้วด้วยร้อนก็ร้อนอะ ร้อนมากอะ ร้อนจะเห็นไหมเปิดอกละ รู้แล้ว รถพี่มิวอะยังไม่ได้ล้าง เราไปล้างรถกันจะว่าเราบ้าก็ช่างคน1ได้ออกกำลังกาย2ได้เย็น3ฆ่าเวลาเพื่อเป็นการที่นอนหลับไปตามพี่มิวมานะคะจะพาไปล้างรถกันนะคะไปตามมาค่ะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายเอาคันนี้เลยแล้วกันนะคะท่านผู้ชมโอเค มาเริ่มคันนี้แล้วกันเนาะ เล็กๆเพื่อได้เหงื่อเรียกเหงื่อเพื่อความเย็นโอเคนะคะมาคันนี้ไป ออกกำลังกายนิดนึงนะคะ วันนี้จะมาแนวเซ็กซี่หน่อยนะคะ อย่าว่ากันนะคะอารมณ์มันปาดเปรียวพี่โอ้ ไปกันเถอะค่ะ ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ บรรยากาศก็จะมืดๆมีกองฟางด้วยนะคะบรรยากาศดีดีแต่ขอโทษนะคะร้อนค่ะ พี่ก็ นิดนึง มานะคะท่านผู้ชมตามกันมานะคะ ได้ถึงเวลาเช็ดถูแล้วนะคะเช็ดถูนิดนึงนะคะ ไม่ได้อ่อยอะค่ะตอนนี้คือมันเป็นเองอะค่ะมันเป็นเองเวลาทำโยกมันก็จะเป็นเองเป็น นี้นะคะ โอ้ อันไหนที่มันขัดขัดขัดนะคะ ขัดเข้าไปนะคะ รีวิวการล้างรถนะคะ ถ้าใครร้อนนี่ วิธีนี้คลายร้อนได้ที่สุดค่ะได้ทั้งสองแบบทั้งออกกำลังกายนะคะทั้งออกกำลังกายทั้งได้เหงื่อทั้งนอนหลับแถมรถสะอาดอีกนะคะ ขัดเข้าไปนะคะ ขัดเข้าไปเพื่อออกแรง นะคะเพื่อออกแรงนิดนึงรถจะได้สะอาดนะคะ อาบตัวเราก็ได้นะคะ เพื่อจะไปอาบน้ำใหม่ ยังไงก็ต้องอาบอยู่แล้วค่ะ พอ ได้เหงื่อเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำนอนค่ะ แล้วก็เหลือหลังคาพี่อาจจะเตี้ยหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ใช่หน่อยนะคะเยอะอาจจะถูไม่ถึง มันได้เหงื่ออีหลีด้วย โอ้ย เช็ดเข้าไปออกแรง ไม่ได้ออกเยอะ ถ้าออกเยอะนี่จะเหนื่อย พี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะหอบแล้ว
Meanwhile.
โอ้โหวิธีนี้ของพี่ทำไมมันดีจังวะ ฮะ วิธีนี้ของพี่นี่โอเคเลยนะเนี่ย ไม่ได้เหงื่อค่ะพี่เหนื่อยเอง โอ้ยใกล้เสร็จละ พรุ่งนี้อีขาวมะลิพี่นี่ สวยงามแน่สวยงามตามชื่อแน่ อีมะลิน้อย จะได้อาบน้ำ เรียบร้อย แค่นี้ก็ เพราะว่าพี่ต้องไปอาบน้ำ ล้างเลยแล้วกันโอเค พี่ไม่ได้มารีวิวนะคะ พี่ไม่ได้มารีวิวสินค้าอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วมันก็ ไม่อยากอาบน้ำตอนนี้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาบน้ำได้ มะลิขาวพี่พรุ่งนี้ ก็สวยเหมือนพี่แล้ว พี่ไม่ได้แค่แบบเสียเหงื่อไร้สาระอย่างเดียวเลยนะคะ พี่ได้ทั้งรถสะอาดเพราะพี่ต้องใช้รถคันนี้บ่อยมากนะคะส่วนพี่หมอกขาวรอไปก่อนนะคะรอที่ขยันก่อนค่ะแสดงว่ารถคันนี้ มีวาสนาและมีบุญมากเลยนะคะ เพราะว่าปกติพี่ไม่ล้างรถเอง ครั้งนี้ครั้งแรกของพี่เลยนะคะ เรียกเหงื่อได้มากจนกว่ามันจะออก ฉีดไปอารมณ์ก็จะดีดีเพราะว่าเย็นมากอะค่ะ ดูลีลาพี่ซะก่อนชับปั๊บนี่เห็นไหม ชับปั๊บ คนเรานะคะมันต้องมีลีลานะคะถ้าไม่มีลีลาไม่ได้โอ้ยคนอย่างพี่มันโคตรเก่งเลยอะ คิดอะไรก็เป็นแบบไอเดียแบบสุดเลยสุดเจ๋งโห นี่ค่ะ และพี่ก็ยังได้เหงื่อด้วยนะคะ สายยางมันดึงไปไม่ถึงมันได้เท่านี้แล้วค่ะ ดึงไม่ไป ดึง สายยางไปไม่ถึง มันได้เท่านี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครเป็นแบบที่ฟุ้งซ่าน หนึ่งจะบอกให้นะในเวลาค่ำคืนถ้านอนไม่หลับซักผ้าอย่างที่สองล้างรถอย่างที่สามล้างจานอย่างที่สี่ถูบ้านอย่างที่ห้าทำการบ้านโอเคนอนหลับค่ะเชื่อพี่เห็นปะ นี่เลย ว่า เอา น้ำไม่ไหล ถ้างั้นคลิปนี้พี่ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องพี่มิวพาแซบนะคะคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะพี่ขอตัวไปดูน้ำในถังก่อนพี่จะอาบน้ำอีกรอบเพราะว่าตอนนี้เหงื่อเริ่มไหลนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ